สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นกุหลาบ ที่เป็นชุดที่2นะคะ ชุดแรกคือเขา โรยไปหมดแล้วเนาะ ตอนที่พี่อ้อยสั่ง ฝากเขาซื้อนะคะ คือเขาดูไม่เป็นนะคะ จริงๆแล้วพวกนี้นะคะ เวลาเราซื้อนะคะ เราจะต้องดู แบบ ไม่ให้เขาบานทั้งหมดนะคะ ไม่ใช่บานพร้อมกันทั้งหมดเนาะ ตัวกุหลาบนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราตัดดอกเขาทิ้งแล้วนะคะ ถ้าเขาเสียหรือว่าแห้งไปเนาะ ก็ให้ปริใบนะคะ ปริทิ้งเลยนะคะ การปริทิ้งนะคะ คือจะเป็นตรงนี้จะเป็นตาดอกเนาะ พอเราปิดทิ้งปุ๊บนะคะ เขาก็จะแตก ดอกไวนะคะ อันนี้นะคะเป็นช่อใหม่นะคะ อันนี้นะคะ พอพี่อ้อยตัดทิ้งหมด พี่อ้อยก็จะปลิดทิ้งนะคะ แล้ว ลดด้วยฮอร์โมนไข่นะคะ สูตรเร่งดอกเร่งด่วนของพี่อ้อยเนาะ ตัวฮอร์โมนไข่นะ พี่อ้อยก็ทำคลิปไปแล้วนะคะ เข้าไปชมคลิปได้เลยเนาะ นี่นะคะ ติดดอก พอเราปริใบเขาทิ้งนะคะ นี่ค่ะจะเห็นว่าเขาจะแตกเห็นไหมคะ เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมว่า เนี่ยเขาแตกมาตรง ช่วงของ ตาดอกนะคะ ตาดอกหรือว่าตรงก้านนะคะ ตรงโคนก้าน อันนี้พี่อ้อยปลิดทิ้งไปนะคะ เขาก็เป็นช่อขึ้นมา อันนี้เป็นสีโอรสนะคะ เห็นไหมคะ เห็นยอดอ่อนไหม ดึงทิ้งแค่กิ่งละ 2-3 ก้านพอนะคะ ตรงนี้เขาเกิดแล้วเขาก็แห้งไป พี่อ้อยก็ดึงใหม่นะคะ ดึงเป็นตานี้เนาะ ดึงเป็นตานี้ ตรงนี้ลดด้วยฮอร์โมนไข่นะคะ ที่พี่อ้อยทำเนาะ เดี๋ยวไว้มาดูอีกทีนึงตอนเขาบานหรือว่าตอนเขาแรกแย้มนะคะ เพราะตอนแรกแย้มเขาจะสวยมาก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันเนาะ แล้วพี่อ้อยก็ฝากช่องของหลานชายนะคะ พี่อ้อยวางคลิปของหลานชายไว้ใต้ช่องนะคะ เข้าไปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ